บีน้ำทิพย์เปิดใจปมอันฟอลโลฟิล์มธนภัทรตอบแซ่บๆไม่ใช่คนโง่ที่จะถูกหลอกคบซ้อน กลายเป็นข่าวเมาส์ให้ขาเผือกตามส่องอีกแล้วล่ะค่ะ เมื่อมีคนตาดีเห็นนางเอกสาว บี น้ำทิพย์ อันฟอลโล่อินสตาแกรมคู่จิ้นพระเอกหนุ่ม ฟิล์มธนภัทรซะแล้ว ซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น สองคนนี้ผิดใจอะไรกันหรือไม่ ซึ่งทาง Facebook เจ๊มอยก็ได้ออกมาระบุข้อความเกี่ยวกับการที่พระนางคู่จิ้นรักปลอมๆเอาใจแฟนคลับกลายเป็นรักจริง แต่สุดท้ายกลับถูกทรยศก็ยิ่งทำให้คนสงสัยอีกว่าข้อความนี้จะเกี่ยวกับคู่บีฟิล์มหรือเปล่า และล่าสุดสาวบีก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉทางช่อง GMM 25 ดังนี้ ทั้งนี้บีเผยเอาไว้ว่า ตนยืนยันตอนนี้ไม่มีแฟนไม่มีคนคุย และไม่เคยคบกับฟิล์มธนภัทรจริงๆ ไม่เคยเป็นแฟนกัน สนิทกันเพราะเล่นละครด้วยกัน เป็นเพื่อนร่วมงานที่คนคิดว่าเป็นแฟนกันก็อาจจะเป็นเพราะเราเล่นกันเวอร์มากเกินไป ดูถึงเนื้อถึงตัวกัน เห็นแฟนคลับชอบก็เลยเสิร์ฟความจิ้นให้เฉยๆ เราไม่เคยเปิดตัวว่าเป็นแฟนกัน ที่ออกงานคู่เพราะเป็นงานจ้างไปอีเวนต์ ส่วนต่อไปจะมีผลงานร่วมกับฟิล์มไหม ตนไม่รู้ ต้องถามทางผู้ใหญ่ ถ้ามีคนจ้างก็รับ ช่วงโควิดต้องใช้เงิน ส่วนที่ตนอันฟอลโล่ฟิล์ม เพราะตนฟอลโล่คนอื่นเยอะแล้ว จริงๆไม่ได้อันฟอลโล่แค่ฟิล์ม ตนอันฟอลโล่หลายคน ไม่รู้ว่าใครบ้าง ตนอยากตามใครก็ตาม ไม่อยากตามใครก็ไม่ตาม แล้วแต่อารมณ์ อนาคตจะกลับมาฟอลโล่ฟิล์มหรือไม่นั้น เป็นเรื่องของอนาคต ส่วนเรื่องที่จิ้นกันนอกจอนั้นบีบอกว่าไม่จริง เรื่องที่แอบคบกันนั้นไม่จริง มีคนคอมเมนต์ว่าฟิล์มกับบีคบกันแล้ว ฟิล์มไม่ยอมเปิดตัวเพราะกลัวกระแสตก แถมฟิล์มยังมีแฟนอยู่แล้ว ตนสั่งให้ฟิล์มไปเลิกกับแฟน จะบอกว่าการเขียนคอมเมนต์แบบนี้ไม่ได้โง่ให้ใครมาหลอกคบซ้อน อย่าดูถูกกัน ส่วนถ้าฟิล์มจะมีแฟนแล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับบี เพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้น้อยใจที่ฟิล์มไม่ยอมเปิดตัวที่คบกับตนเอง เรื่องที่ลงอินสตาแกรมตัดพ้อเรื่องความรัก ก็ไม่ได้ตัดพ้อเรื่องคนนี้ บางข้อความเห็นแล้วชอบก็โพสต์ ขอบคุณข้อมูลจาก Facebook เจ๊มอย 108 และรายการแฉนะคะ และใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ อย่าลืมโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ